สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเว็บพระนครสิทธิ์พังพระการนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารับชม เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทวดปี สองห้าสองสอง นะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ องค์นี้ ด้านหน้า เป็นหลวงปู่ทวดนะ ออกที่วัดช้างให้นะครับ ครับผมดูเหรียญนะเรามารับชมกันนะครับ เหรียญแท้นะเพื่อนๆนะ เหรียญแท้ เหรียญเก่า เหรียญโบราณเนี่ยต้องมาดูช่องผมได้เลยนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะ หลวงปู่ทวดครับผม นะฮะจมูกคมชัดลึกเลยนะครับผม ครับนะ นี่พลิกๆดูด้านหลังนะเพื่อนๆนะ นะ ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะ หน้าตาของอาจารย์ทิมนะครับ อันนี้ปี สองห้าสองสอง นะเพื่อนๆนะ ด้านหลังอาจารย์ทิมออกณวัดช้างให้นะครับ เนี่ยครับ เหรียญหยดน้ำ หยดน้ำก็คือคล้ายๆหยดน้ำนะครับผม ดูเหรียญดูอะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมา มา มาแนะนำเนาะ มาเล่าประวัติหน่อยเนาะว่าหลวงปู่ทวดเนี่ย เป็นคนจังหวัดอะไรนะครับผม หลวงปู่ทวดเนี่ย ท่านอยู่ อยู่ในจังหวัด สงขลานะครับ อยู่อำเภอสทิงพระนะครับ ท่านเกิดที่นั่น โตที่นั่น นะครับผม สทิงพระ ย่านแถวนั้นเป็นย่านเมืองเก่านะ เป็นโบราณ ถ้าเพื่อนๆเคยไปนะ เคยไปแถวๆนั้นนะ ก็จะมี ตอนนี้ถ้าจะมีวัตถุโบราณที่จะ ได้เห็นก็คือวัด วัดนึงเป็นโบราณนะ แล้วก็ในวัดเนี่ยก็จะมีที่เก็บอัฐิ อัฐิโบราณอยู่บริเวณนั้นนะเยอะเลยหลายๆวัดเลยครับผม แล้วหลวง หลวงปู่ทวดเนี่ยก็คือท่าน ที่ท่านไปไปวัดช้างให้เนี่ย ท่านจะนั่งเรือไป ทางวัดช้างให้นะครับผม จังหวัดปัตตานี แต่หลวงปู่ทวดเนี่ย จริงๆอ่ะ แถว อำเภอสทิงพระเนี่ยเขาจะอยู่ติดกับทะเล ทะเลไล่ตั้งแต่ตรงจังหวัดนครมาปากพนัง มาหัวไซมาเชียงใหญ่นะ อำเภอเชียงใหญ่ แล้วก็อำเภอละโนด แล้วก็ไล่มาที่อำเภอสทิงพระ ตรงเนี้ยก็จะเป็นทะเลที่แกฉายาแกเหยียบน้ำทะเลจืด แกอยู่ใกล้กับทะเลนะ สทิงพระอยู่ใกล้ๆกับทะเลห่างกันประมาณหนึ่งกิโลกว่า ถ้าเกิดคนไม่ใช่พื้นที่เนี่ยจะมองไม่เห็น อ่า มันก็จะ จะ อ่า ถ้าคนพื้นที่เนี่ยจะรู้เลยว่าสทิงพระเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับทะเล อยู่ทาง ถ้าเกิดว่าลงมาจากทาง ทางกรุงเทพนะ ก็อยู่ทางด้านซ้ายมือ ประมาณกิโลกว่าๆครับผม แล้วก็แกเนี่ยแกก็ ที่แกไปวัดช้างให้อะสมัยก่อนไม่ไม่มันไม่มีรถไม่มีถนนนะถนนเนี่ยก็คือที่ถนนที่แกอยู่นะก็ปัจจุบันเนี่ยสี่ สี่ศูนย์แปดนะครับ สี่ศูนย์แปด แล้วก็ <coughs> แกก็ล่องเรือไปที่ที่ไปวัดช้างให้ได้แกก็ล่องเรือไปแล้วก็เลาะริมไปเรื่อยๆฮะ เลาะริมไปแล้วก็ผ่านทะเลสาบสงขลา ผ่านเกาะหนูเกาะแมวนะคะแกก็คงพายเรือไปแต่ว่าแกก็คงแบบนั่งเหมือนเป็นเรือโดยสารอะ แล้วก็ไปที่อาจจะไปลงอ่าแล้วก็ล่องไปที่เทพาแล้วแก แกจะไปลงที่สกอม แล้วแกก็เดินทางเดินเดินเดินเท้าอะไปที่วัดช้างให้เพราะว่าจะอยู่ใกล้ๆกับสกอมแล้ว หาดสกอมเขาเรียกหาดสกอมนะตรงนั้นนะเทพาหาดสกอม นะครับหลวงปู่ทวดก็เลยไปไปจำวัดอยู่ที่นั่นแต่ว่าคงไม่ได้เป็นวัดอ่ะผมว่าน่าจะเป็นเพิงเป็นเพิงมากกว่าสมัยก่อนนะสมัย ที่แกแกเกิดนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าอยุธยาหรือเปล่า แต่ว่าแกก็เกิดแล้วไปอ่านเพราะว่าคนใต้เนี่ยเขาจะสร้างเป็นเพิงเป็นถ้าเหมือนสำนักสงฆ์แต่ก็ไม่ใช่สำนักสงฆ์อะเป็นเพิงเป็นเพิงแล้วมีมุงจากมีเสาเหมือนเหมือนให้คนเนี่ยเข้ามาทำบุญเหมือนเป็นงานประเพณีอ่ะที่ว่าชิงเปรตเนี่ยก็มาจาก จากระบบอย่างเงี้ยเพื่อนๆอ่าก็คือ อาจจะสร้างเป็นเพิงเหมือนเป็นศาลาอ่าแล้วก็มุงจากมุงอะไรแล้วก็ให้คนมาทำบุญให้กับปู่ย่าตายาย ให้กับพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ที่เป็นประเพณีทุกวันเนี่ยก็มาจากส่วนเนี่ย ที่ที่เรางานเดือนสิบเนี่ยที่ชิงเปรตอ่าที่เขาเรียกชิงเปรตนะ นะเพื่อนๆก็ดูนะครับ หลวงปู่ทวดหยดน้ำแล้วหลวงปู่ทวดเนี่ย ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขา เขาจะเรียกคนคนคนแก่หรือว่าคนสูงอายุเนี่ยวัยชราเนี่ยเขาจะเรียกทวดหมดนะ ตรงแถวอำเภอ สทิงพระตรงสงขลาตรงนั้นแหละ สงขลาสิงหนครหัวเขาแดงนะเขาจะเรียกทวดหมดเลยจนไปถึงระโนดนะแล้วก็ มันเป็นเหมือนต้นกำเนิดนะเพื่อนๆไอ้ตรงคำว่าทวดเนี่ยก็เลยจริงๆอ่ะแกไม่ได้ชื่อทวดหรอกแต่ว่าคนแก่เขาจะเรียกว่าทวด เขาเรียกเขาเรียกทวด แก คนก็เลยติดปากว่าทวดอ่าแต่จริงๆต้นต้นกำเนิดเลยนะอยู่ตรงนี้แหละอยู่ที่สทิงพระสิงหนครหัวเขาแดงนะตรงเนี้ยเขาจะเรียกทวดหมดผมตอนเด็กๆอ่ะผมไปแล้วผมก็เรียก เรียกทวดคนแก่ๆผมก็เรียกทวดหมด คนอายุเจ็ดสิบแปดสิบได้แล้วเงี้ยก็เรียกทวดก็คือพ่อพ่อของพ่ออีกทีนึงนะ อ่าเนี่ยเพื่อนๆนะนะอ่า แล้วก็ อ่าแล้วก็จริงๆอ่ะหลวงปู่ทวดอ่ะสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ห่ม ห่มเหลืองนะห่มขาวเพื่อนๆผมนี่เห็นมากับตา แต่มีหลายๆหลายๆท่านนะได้เห็นแต่ว่าอาจจะไม่รู้ อาจจะไม่อาจอาจจะอาจจะไม่ทราบแต่ผมนะทราบว่าเป็นหลวงปู่ทวดแกห่มขาว แกก็ จะมาดูลูกหลานเวลาลูกหลานออกศึกออกศึกก็คือออกบวชนะครับ ถ้าไปบวชแล้วก็ถ้าออกศึกวันไหนแกแกก็จะมาหาถ้าคนแถวๆนั้นนะถ้าเป็นลูกหลานแกเป็นญาติแกอย่างเงี้ย แกก็แกก็จะมาดูอ่าแกก็มีมีหลายคนนะได้เห็นแต่ว่าไม่ทราบ แต่ แกอยู่แถวอำเภอ สทิงพระนะสทิงพระทุกวันนี้ ถ้าใครได้เห็นก็เป็นบุญอ่ะผมผมก็ถือว่าผมได้เห็น นะครับเพื่อนๆนะที่เหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยแหละก็มาจากตรงนี้แหละก็อยู่ใกล้ทะเล อำเภอสทิงพระเนาะใกล้ๆทะเลตรงนั้น ละโนดสทิงพระ สิงหนครหัวเขาแดงฮะแต่ก่อนมันก็ยังไม่มีสะพานเปรม ไอเรือแพอะไรเงี้ยก็ก็คงยังไม่มีน่าจะเป็นเรือธรรมดา เรือพายอะไรเงี้ยข้ามไปสงขลา อ่าโอเคนะผมมาเล่าประวัตินิดๆหน่อยๆนะเพื่อนๆนะแล้วแกแกเสียเอ่อแกมรณภาพแกมามรณภาพที่ ที่อำเภอสทิงพระนะฮะอ่าแต่แกอาจจะไปจำวัดอยู่ที่ ที่โคกโพจังหวัดปัตตานีอยู่บ้างก็แล้วก็มามาแกมาเสียชีวิตที่ที่บ้านเกิดแก แกไม่ได้ไปเสียชีวิตที่วัดช้างให้นะฮะ ไม่ไม่มีการลากลากแล้วก็น้ำลงน้ำเหลืองไม่ใช่แกมาเสียชีวิตที่ ที่นี่แหละครับผมเสียชีวิตเป็นคนนี่แหละ ปกติไม่มีแบบ มีน้ำเหลืองแล้วก็อะไรนะลากแกแกบอกว่าลากใส่อะไรนะ ใส่ ไม้ไผ่อะไรเงี้ยที่มีคนเล่าอะนะผมผม ผมเห็นกันละไม่ใช่แกมาสภาพที่ดีมาก แล้วแกมาเนี่ยแกขึ้นกุฏิได้คนเดียวนะคนอื่นขึ้นไม่ได้นะฮะผีตนอื่นขึ้นไม่ได้ มีแกคนเดียวที่ขึ้นที่ขึ้นไปบนกุฏิไปดูผม นะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยเล่ากันต่อเนาะ ว่า แต่มากันเยอะนะมากันเป็นร้อยเป็นพันนะฮะมากันเป็นมหรสพนะฮะ ก็คือเป็นประเพณีอ่ะเป็นเป็นทำบุญเลยอ่ะมาผมได้เห็นเลยเห็นประเพณีเห็นเสียงเห็นมหรสพ โอ้เป็นเสียงแบบว่าเสียงเสียงงานอ่ะเสียงงานศพทั้งนั้นเลยวันนั้นนะ ทั้งคืนเลยผม โอเคนะครับมันแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามรับชมผมเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมมาเล่าหลวงปู่ทวดให้ฟังนะครับ เพราะว่าผมอาจจะได้รับ เขาเรียกว่ามาเรียนหนังสือแล้วได้รับ อ่าการศึกษาอะไรเงี้ยแล้วก็ ผมต้องมาสื่อสารให้กับทุกๆคน ได้รับรู้ ได้รับรู้ประวัติที่ถูกต้องของของหลวงปู่ทวดนะครับ ครับ บางท่านก็อาจจะ เข้าใจกันไปคนละอย่างก็ไม่เป็นไรไม่ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรครับ โอเคนะสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ